บีบแห้ง
บีบให้มันเป็นเส้นได้ยาวเทียเดียวเออมันจังเป็น
แห้งมาปุยแห้งๆเอาลงตำ
โอ้ยเจ้าพระคุณลุงจ่องเอ้ยกินนี่มันบ่
เดียวเดียวเดียว
สมตามโต
ที่สองพี่น้องเอาคนล่างก่อน
ใจเย็น
ล่างให้บ่ปุ๋ยก้อนก็ได้ก็บ่ล่าง โอ้ยบ่ได้ทางมันเบา
แซ่บ
ใส่กุ้งเลยกุ้งลงไป
เป็นนิ่มหอมโอ้ยสุดยอดเลยพี่น้อง
เอาปลา
สวัสดีตอนรอบคำข้าวแรงเด้อจ้ามื้อนี้ วัยรุ่นกับแม่ตู่ไปหับแม่น้องไผ่มาบัดนี้แม่น้องไผ่อัน สิมีแนวกินทางเคียงข้านมาสู่กิน จังไปเบิ่งน้ำกันจ้ะว่าแม่นหยัง จ้ะแนวแม่น้องไผ่ได้มาป้าด เอาตัวใหญ่คักแท้ จนว่าไกลอันกะละมัง
เออแม่
แม่ออกจากถุงใหม่ๆอยู่
จักโลละ
จักโลสั่งเข้ามาสั่งมึงได้ไป
ประมาณ2 โลกว่า 2 โลเนี่ยล่ะ
เป้าแอว่าเอาปลามาให้ลาบฉลองวันเกิดลูกไส้เล่าพะนะ
โอ้
มื้ออื่นติ
นี่ติเบ้าแอเอาอ่อนปลา
มื้ออื่นนี่ที่ฉลองอ่ะ
จ้า สวัสดีจ้าแม่น้องไผ่จ้า
จ้า ลาปลาเด้อไป
ฉลองวันเกิด
แม่น้องไผ่เอาปลามาแต่
เอ้ย
เพี่
เชียงคานจ้ะ
โอ้ยกินกุ้ง
มาเบิ่งแน่พี่อ่ะ
กินกุ้งฉลองวันเกิดกุ้งใหญ่
นี่แน่
กุ้งแม่
พุ่น เสียบไม้ก็มี
ฉลองวันเกิดย่างกุ้งแล้ว
พี่มีอีก
แม่น้องไผ่เสียบมาอย่างดีเลย
กินย่างกุ้งฉลองวันเกิดพี่น้อง
เอาเสียบมาแล้วเต
ล่องอันล่องหัดอันเสียบเบิ่งซั่นเด้ว่ามัน <laughs>
อาเทียเป็นแม่ค้าเอ
ไม่ละเท่าไรล่ะนั่น
อ อาเทียได้เป็นแม่ค้า
เสียบบ่เป็นคือเพิ่นดอก
ไม่ละ20 บาทเห็นไหม
โอ้เพิ่นขายอยู่
เอาอันนี้เอาไว้อันจะไปฝากอันน้อง
ถนนคนเดิน
น้องมะลิ
มะลิ
อ๋อ แม่น้องไผ่ได้มาเทั้งกุ้งเทั้งปลา
น้องมะลิ
ข้าวปุ้นอยู่ไสขัน
อ๋อข้าวปุ้นเฮาอยู่ไสล่ะ
ไปไว้ทั้งรถเด้อ
มื้อนี้สิบีบข้าวปุ้นจ้ะข้าวปุ้นฮ้อนอัน
บีบข้าวปุ้น
ทางเมืองเลยพุ่นล่ะ
ใส่ยังแน่ล่ะ
แบกขึ้นรถทัวร์มา5 กิโลจ้ะ ว่าสิมาบีบสู่ทีมงานกิน
เอาเป็นแป้งติเป็นแป้ง
แป้ง
นี่
ติมาเอาว่า
แป้ง เฟียนมาพร้อม
เวียนนี่ก็บ่ได้ซื้อเด้อจ้ะยืมน้องหมิวมา
โอ้เฟียนสแตนเลสอย่างดีตัวนั้น
ยืมของน้องหมิวมากันเพิ่นก็มีขายอยู่อันละ200แม่น้องไผว่า
ว่านั่น โอ้ประหยัด
ประหยัดจ้ะเลย
ยืมมา
ยืมมาเดี๋ยวสิเอาไปคืนอยู่
ยืม
โอ้เพิ่นต้องมีทุกบ้านที่ทางเมียงเลยเนี่ย
เอาถือไว้เดี๋ยวไปเอากระปุ้นมา
ทางเมียงเลยเพิ่นต้องมีทุกบ้านที่เนี่ยแป้ง
นี่ แป้งข้าวปุ้นจ้ะ
5 กิโล
โลละจักบาทนี่
อัน5 กิโลนี่150ยามนั้นเฮาก็สิตัดหม้องนี้แล้วเฮาก็บีบใส่เปียนบีบเลย
ขอบคุณเด้อ
เฮาบีบข้าวปุ้น
ขอบคุณเมียงเลย
ข้าวปุ้นฮ้อนจ้ะเฮาบ่ต้องเฮ็ดน้ำยาก็ได้บีบแล้วเฮาก็ตำแจ่วลวกผักกินกับเลย
กินกับกุ้งนี่ติ ตำเจียวใส่เลยติ
เดี๋ยวแม่น้องไผ่เฮ็ดให้เบิ่งเด้อจ้ะพี่น้องจังมากินน้ำกัน
หาผัก
เตรียมหม้อ ไว้ถ้าบีบข้าวปุ้นพี่น้อง
เตรียมน้ำฮ้อนจ้ะ ผักบุ้งผักบุ้งไปเก็บอยู่หน้าเฮา
ตำแจ่วขึ้นก็กินได้ตัวขันลวกผัก
ผักอัน ผักอีหยังก็ผักอีหยังก็ที่เพิ่นกินกับตำหุ่งนะ
ผักไผ่
ผักอันนั่น
เออผักอิหยังก็แม่
ผักกันจอง
ผักกระจอง
ผักกันจอง
แต่ว่า
<laughs> ผักไผ่
อีซ้ำบ่ซื้อมาเนาะโอ้ย
คันมีผักกันจองนี่เข้ากันพอดีเลยเพราะว่าทาง
อ๋อ
อีซ้ำไปตลาด
พุ่นเพิ่นสิลวกผักกันจองกับข้าวปุ้นนี่
มื้อนั้นซื้อมางามงาม
กับผักบุ้งจ้ะ
มื้อนั้นแม่ม่วนซื้อมา
กับกะหล่ำ
บ่ได้บอก
อ่อนดีครับ
บ่ได้คิดพ้อ
ตำแจ่วกินเลยแม่นบ่
แม่น
โอ้คือสิกินง่ายเด้อพี่น้อง
บีบแล้วเราก็ ปรุงไผปรุงมันปรุงคือก๋วยเตี๋ยวนี่ล่ะจ้ะ
เอา
แล้วแต่แซ่
จองตลาด
ถ้าเบิ่งพี่น้องนี่หม้อเฮาบีบเราก็
บไผ
ตลาดนัด
สิได้กินคาที่แล้วนี่
เดี๋ยวให้หม้อเดือดก่อนมันสิ
งามจังหยัง
มา
เดือดง่ายบ่
ทางนั้นแม่ม่วนปอกกระเทียมไว้ให้ตำแจ่ว ตำแจ่วสิได้ซิมบัดนี้ล่ะ ข้าวปุ้น
อย่าป่วย
เมียงเลย <laughs> บ่เคยกิน
ไป ไป ไปเชียงคานน่ะได้กินข้าวปุ้น
ต้องได้กินเด้ข้าวปุ้นฮ้อนเพิ่นว่าข้าวปุ้นฮ้อนทางเมืองเลย
ได้ข้าวปุ้นฮ้อนติ
ข้าวปุ้นนั่นข้าวปุ้นน้ำแจ่วตัวแม่ที่ใส่
เอา ตับหมู
หมูใส่ตับใส่นั่นต้มคือก๋วยเตี๋ยวนี่ล่ะ
ใส่สุดแนว
ม่วนว่าถ้าเขาใส่ตับหมูตับหยังเนี่ยพะนะ
เพิ่นเอิ้นข้าวปุ้นน้ำแจ่วพะนะ
อันนั้นข้าวปุ้นน้ำแจ่ว อันนี้ก็สิน้ำแจ่วคือกันเลยสิตำแจ่ว
อยากไปก็
อันนี้ก็แจ่วแจ่ว
ใส่
กิน
อีหลี
ตำแจ่วใส่คักๆมันบ่มีเครื่องปรุง
โอ้สิได้พักกันจองเลย
โอ้
ตำแจ่วพี่น้องมัน
ตำแจ่วใส่กระเทียมจ้ะ
ใส่บักนาวนำบ่
เครื่องปรุงใส่
เฮ็ดน้ำจิ้มคือน้ำจิ้มซีฟู้ดนี่ติ
แม่น
อ๋อ ตำแจ่ว
แต่ว่าทางปุ่นเพิ่นตำบักพริกแห้งใส่กระเทียมแล้ว ปรุงเอาเองยามผู้ใดมักรสใดปรุงเอาเอง
อ๋อจังตักใส่เลยแม่นบ่
แม่น
ตักใส่อันชูรสน้ำปลานี่เฮาใส่เอาเอง
แม่น
ไปมักรสใดก็คือ
ปรุงเอาเอง
ตามใจชอบ ทางนี้หม้อเฮาก็ กำลังเริ่มแล้วพี่น้อง
ย่าน
หม้อบีบข้าวปุ้น ตั้งอยู่นี่
บีบบักนาวใส่ปรุงแจ่วไว้จ้ะ
ปรุงรสมื้อนี้สิปรุงอันขี้คร้านปรุงคือเพิ่น <laughs> แต่ว่าสิอันนั้น
ปรุงไว้เลย
ตักแจ่วใส่เที่ยเดียวกินเลย <laughs> ตักแจ่วใส่เที่ยเดียวจั่งบ่ได้ปรุงยาก เพิ่นให้ปรุงกินคือก๋วยเตี๋ยวเนาะ ยามนั้นก็ตักแจ่วใส่
ตักแจ่วใส่แล้วแต่ผู้ใดมักเผ็ดมักน้อย
ก็สิดีเดะล่ะเพราะว่ามักส้มเพิ่นก็สิบ่ได้ใส่บักนาวเนาะ ใส่พริกป่นก็ได้เดะเนาะ เอาพริกป่นมา
ใส่พริกหยังก็ได้แล้วแต่ผู้มักปรุงใส่ปลาแดกกินซื่อๆก็ได้
ติให้น้ำปลาแดก
คือสมัยโบราณเฮานี่
โอ้ยใส่ปลาแดกซื่อๆ
อีแม่ใส่ปลาแดก
อัน
ใส่น้ำปลาแดก
บีบข้าวปุ้นร้อนๆมาใส่น้ำปลาแดกกินใส่น้ำปลากินนี่ติ แซ่บแล้ว
แต่ย่าเลาสิใส่แต่น้ำตาลกับน้ำปลา ชูรส
จั่งซั้นล่ะผู้เฒ่าเพิ่นบ่มักเครื่องหลายคือเรา หอมใส่นำบ่นี่
พอ
ติบ่ได้ใส่หอม
หอมบ่ได้ใส่
หอมห่วยๆแล้วพี่น้อง ตำแจ่ว รอแต่น้ำเดือดข้าวปุ้นเดือด
หอมแล้ว
เราก็สิบีบข้าวปุ้น
คุยไปหาเรื่องจักคุณไปเอา
มา เนี่ยมันสินเราก็มา เปียผักบุ้ง
จ้าแม่น้องวันศิลป์จ้า
ข้าไปปลูกต้นยางนาอยู่
โอ้ยยากระปลูกมัดมือวันนี้
ไปมากครับ ปลูกว่างคำๆนี่ล่ะ
<laughs> ฝนตกปลูกอัดปลูกก็บ่หยังดอกต้องเกี่ยวหญ้าออกหญ้าเต็มอยู่
แม่น หญ้าหลายเอาก็
เกี่ยวหญ้าออกก่อน
คอยถากคอยเคลียร์ออกก่อน
เอาเติมน้ำอีกทีทางนั้น
บ่ปุ๋ยไปหาแนวอันตัก
เนี่ยตักข้าวปุ้น
ตักอยู่
เนี่ยตักข้าวปุ้นอยู่ น้ำเขาเดือดไป
ลืมยืมมันต้องซ่อนมาพร้อม
มาปุยได้แนวอัน
สวัสดีครับพี่น้อง
โอ้กับคุณก็รอดเมิด
ตักข้าวปุ้น ใส่ล่ะป้าตายใหญ่ปานนั้นข้าวปุ้นก็รอดหมดตัวนี้
เอาปุ้ยเอาวิ่งขาดเท่าอ่ะ
เนี่ยพี่น้อง
อันย่ายหูว่ามีผาดางบ่ตัดกลมๆแล้วก็เอานั่นนี้ใส่นี่
อ๋อ โอ้
ผาดางแหล่ไหม
บาดางใส่
แม่น
เอาต้องซ่อนเฮาสิใครก่อกัน <laughs> พี่น้อง
แสดงว่าบ่ผ่านแม่นบ่
บ่ได้
เอาต้องซ่อนเฮาอันแนวกองปลาแดกเฮา
บ่ได้เสียไปคืนเพิ่น โอ้นี่ขีดแป้ง
เดี๋ยวจังไปขึ้นกันหรอก <laughs> อันละแป้งมาบีบใส่กัน
เป็นตาท่าหน้าดีแท้
เดี๋ยวหาต้องซ่อนตักก่อน
ต้องซ่อนมาตัก อาจังสี่ละบ้าปุ้ย
ว่าที่บอกกันพยาบาลประกาศให้อยู่
เอาว่าไผมีอันแนวตักอัน
แม่น
นั่นก๋วยเตี๋ยวอ่ะ
วัดแล้วมันจะสิ
นี่ละนี่ละ
ว่าสิไปยืมอยู่วัดมันก็ค่ำแล้ว
<laughs> เมาอยู่วัดดอกเนี่ยหายืมอ้อมอยู่ติ เนี่ยเขาบ่เคยขายก๋วยเตี๋ยวเนาะ
บีบอยู่วัดเนี่ยยามบุญเนาะก็บีบอยู่พุ่นอยู่
ป้าปุ้ย
เขาจะไปเอาห้องญี่ปุ่นยังไง
<laughs> ไปยืมหลวงพ่อใหญ่ติโอ้ยทำแล้ว
ลงไปไงคุยว่าเอามาจัดจานเด้อ
<laughs> มื้อเช้ามาจากจานได้เลิกก็สิว่าเนาะ
เห็นแมวบ่ล่ะ
เอาไปเอาพื้นพระที่บาทนี่
มื้อเช้าได้อยู่
พื้น
นี่เตรียมผัก เตรียมน้ำ
โอ้ยออกหนอก
เตรียมแป้ง
หนอกแง่
เดินได้หรอ
เอา
งอกไป
ขาตก
ขาตก
เอา
นางงาม
หวานเดือดแซ่บ
จังไดบ้าปุ๋ย
แซ่บแล้ว
กุ้งอ่ะ
ข้าวแรงเนี่ยล่ะ
กุ้งเบ้าแอ คือกุ้งเฮาบ่
โอ้ยแซ่บ หน่อยกว่าหลายกว่านี้นะครับก็
ดี มีสิปิ้งอยู่
แม่
เอาปรุงแล้วเฮาจังปิ้ง
ปี
ปิ้งกุ้ง
กินกุ้ง ที่ลงหมอเลยเนี่ย
ฮะ
ที่บอกที่ลงหมอเลย
พร้อมแล้วบัดนี้
มันจะเป็นก้อนในโพด
อย่าใส่เต็มเสียนเด้อ ใส่เต็มเสียนบ่ได้
เอาซ้ำนั่นก่อน
เดี๋ยวใส่แนวยัดมันเดี๋ยวมีบ่
บ้าปุ้ย
เอาแนวยันไปใส่
นี่ตัว <laughs> ยัดไม่น่ายัดมาเสียมือติยัดอ่ะพี่น้อง
จะลงตำๆเด้อบ้าปุ้ย
เอามือยัดบ่ได้เด้ป้าปุ้ย
โอ้
ลงตำๆบีบแห้ง
ที่บ่
บีบให้มันเป็นเส้นเด้อยาวเทียเดียว
ๆแห้งๆบ้าปุ้ยแห้งๆเอาลงตำๆมันยังเป็น
มันจังเป็นเส้น บีบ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 
เออ อย่าหันใจ
บีบ ห้วยข่อย
กันใจมันยาวเลย
บีบต่อเลยเส้นมันจังบ่ขาด
อย่าหยุดอย่าหยุด
ตัด ยัดขาดนั่นเส้นมันสิขาด เออ
เขาท่า
มาก
เอ
เว้ยพี่น้อง
อ
ว่าเอาอันนี้ลงโจโจมันจังเป็นเงา
โอ้ยจังซั่น
เนี่ย
เออ
เอามันหมดแล้วคือบอกให้โจ
จูบอกเลย
บ่ให้มันอยู่เลาะน้ำเพิ่นว่ามันจังเป็นเส้นดี
เอ อเส้นงามอีหลีตัวละพี่น้อง
เบิ่งสิบีบให้เบิ่งบัดนี้แม่
ตรงนี้เส้นน้อยๆ
เขาท่าจนละพี่น้องบาดนี้
เส้นงามเส้นงาม <laughs> อันเปลี่ยนละจานเลยเนาะ
ให้มันสุกก่อน
เจ้ มันสุกก่อน
เอาเป็น
เอ้า
แม่นบ่ต้องหายใจ
โอ้ยคือวางซั่น
ใจเดียวเลยเด้อบ่าวปุ้ย
ใจเดียวให้มัน
หายใจ
บีบบีบคือใจเดียวยาวๆเลย
หมดเลยแหม
เอาไปรุ่นเอาจะเปลี่ยนกันน่ะ
ใจเดียวตัว
เอาใจเดียวยาวๆปื๊ด เดี๋ยวสานั่น
มามาเอา
เอาเตรียมพร้อม
เดี๋ยวก่อน เอา
เดี๋ยวเอาอันนี้ออกก่อนเอาให้มันสุก
ผักใส่พร้อม ผักใส่พร้อม
โอ้ยคือผักเสพร้อม
เอาจานหนึ่งเด้นี่จาน
เอา
ให้บ่ปุ๋ยบีบ
หนึ่ง
นี่จานหนึ่งนี่
ก่อน
จาน
จาน
ข่อยเอิ่น
หนึ่งผู้ใดสิเอาก้อนโม่บ่นี่
ข่อยบ่บีบดูดอกข่อยย้านเมียข่อยเร่งใจนะค่ะเดี๋ยวมาทราบภารกิจ
<laughs> จะหลายใจโพดติ
กันว่าบ่หันใจติ
เอาให้อีปอสักก้อนโมน
เอามา
ต้องเป็นผู้อาวุโสประมูให้ผักสุกก่อน
โอ้ผักบุ้งก็มาใส่หมดติ
มันสุกไปนี่
ต้องผักเปื่อยๆแล้วกินบ่ได้เด้ผักบ่เปื่อย พี่น้องไปตาแซ่บตัวละเนาะนี่คือก๋วยเตี๋ยวนี่
กระปูนอันนี้ที่ เอิ่น
โอ้ยข้าวปุ้นฮ้อนติ
แหม
ปุ้นฮ้อนเลยพี่น้อง
ไปอยู่อันทางอันทางพุ่นเพิ่นก็เฮ็ดจังซี่ติแม่น้องไผ
นี่ละทางเปลี่ยน ว่าสิให้ทางพี่ไปกินพุ่นบ่ไปจักเที่ยเลยเอามาสู่กิน
กินฮ้อนๆ ไป
อืม
ได้เปรียบตรงนี้แล้วเฮา
โอ้กระปุ่นแหม เสียเปรียบมึงนี่ละเอา
เดี๋ยวให้ผักสุกๆก่อนเพราะว่าจานนี้เสียอีพอ
ผู้เตรียมเดี๋ยวให้มันสุกอีกรอบก่อน
จานยำบ่ได้
เอาพี่น้องก็เพียงสั่น
มืด
เดี๋ยวเด้อต้องเอามาล้างก่อนพี่น้อง
พาก็มี ล้างอีกที
เอาล้างอีกติเอา
ล้างตัว
ล้างมีหยังก็สะอาด
โอ้
เอาล้างตัว
ล้างให้มันเย็น มันสิกินฮ้อนเอาจังซั่นคือว่ากระปุ่นฮ้อนเหรอคือล้างคือสิว่ากระปุ่นฮ้อนเท่านี้
คือบ่เย็นติ
ก็คือเงือดเอาพี่น้อง เอาใจเดียวเด้อป้าปุ้ย
อย่าจุ่มน้ำเลยไหม
ใจเดียวยาวๆอย่าจุ่มเด้อเอาคือเอาใกล้ๆเอาใกล้ๆเพิ่นว่าบีบใจเดียวยาวๆปืดบ่เสียงหยัง
เดี๋ยวอย่าจุ่มน้ำเด้อเหรอ
โอ
โอ้ยบ่ได้
้
ตุบซ้ำตัวติ
บาทที่สองพี่น้องเอาจานมาใส่เอาเด้อป้าปุ้ยบัดนี้
มาสินนี่ตะปูซี่เมียงด่ากระป๋องอีก
มันนี่คือบีบยากติ
นี่ละเส้นน้อยๆเข้าเครื่องดี
คือบีบยากแต่เนาะติ
เป็นตาแซ่บอีหลีเนาะ
เดี๋ยวก็มาล้างก่อน
อ้วน โอ้ล้างก่อนล้าง
เอาล่างก่อน
ให้เย
ก่อนพะนะ
บ่ล้างให้บ่ปุ๋ยก่อนก็ได้ก็บ่ล้าง
็นๆ
ล้างก่อน
มันสิว่าเดี๋ยวสิว่าแป้งบ่สุกเด้ ต้องต้มจังหน่อยจัง
ทางนี้ก็บอก
เลือดติ
ไปคุกกี้ก็บ่เป็นหยังเด้นี่ทางนี้
ไป จานไปใส่เอาบ่ปุ้ย
เดี๋ยวก่อน
เสีย
เอาให้มันหมดก่อน
ฮะ
แต่ว่า
ฮ้อนจั่งใดจุ่มน้ำเย็นอยู่
ไปกินอยู่อั่นบ่อนไปเที่ยวอั่นหยังก็บ่อนนั่นอันนั้นแหมสกายวอล์กที่เขาเอิ้นแหม
ไก่บอก
แบบนี้บ่
โอ้แม่นแบบนี้ล่ะเขาเจ้าเฮ็ดจังซี่ล่ะ
บีบใหม่ๆคือกัน
แซ่บของเพิ่นอยู่ตัวล่ะซั่นดอก
อันนี้จะไปซื้อมาจากสกายวอล์กบ่นี่
<laughs> ก็อยากสิก็อยากกินอันอยู่สกายวอล์กแม่เตี้ย
ซื้อมาแต่เคียงข้าง
อันได้กินอยู่อันเคียงข้างก็ดีแล้วบ่ปุ้ย
คนขายอยู่ทั่วล่ะทางเมืองเลยอ่ะ
มันเป็นอาหารประจำอำเภอ
แมน
อัน
ประมาณนี้เนาะ
จานนี้บ่เข้มตัว
บ่ต้องใส่น้ำปลาดอกเพิ่นว่า
เข้มแน่ เดี๋ยวเอาผักบุ้งอีกกัน
มา
โอ้เดินทางมา
เอายวมเลยเด้อบ้าปุ๋ย
มามาบัดนี้มาปรุง เอา
ลงไปแล้วครับลงไปแล้วลงไปแล้วดูก็ครับมึงดาเกียนคอรอบ้านี่ เอาแล้วเอาแล้ว
เอาเป็นเส้นดีบ่
เมียมันถึงรถติ
เอา ดีครับแน่แล้ว
มันสูดรถตัวนี้
ท่านสูดอีก
บีบยาวโอ้
มันสูดรถได้นี่
เห็นบ่
แม่นจำมับแล้วเนี่ยเชื่อ เออ ไอ้โต้คนเปลี่ยนบ่รู้ โอ้ยตัวกันนี่กักเนาะคิดว่าโอ้ยอยู่
นั่น
นั่นมาแล้ว
ถึงว่าตัวเสละเหมือนเที่ยงก่อนตัวว่าสุด
เออเอาบีบลงอีก
เอาไม่เสียดาย
นี่ล่ะผู้นี้ได้กินเส้นบ่ยาว ได้กินเส้นเหียน
คันผู้นึงบีบให้มันสิล่า
บีบเอาไปมันติ
บีบให้มันสิ
โอ้เหลือตั้งหลายแต่นั่น
เบิ่งบีบจนหัวเลียดขึ้นพุ่น
ห่วยมันสิได้บีบกินไฟกินมันตัวกันนี่
เว้ย
เอาน้ำใส่เปียนจังหน่อย
โอ้ แต่มันสุดนี่มันสิเพียงพี่เลยสิเพียงปากเลย
แม่นมัดเลย
โอ้ยแม่นเลยเนาะ
เส้นน้อยๆไปแต่แซ่บคัก
เนี่ยเหมือนแห้งก็ว่าโลด
มันแตกบ่ลง นี่แล้วพอดีกิน
เนี่ย
คุณไปเบิ่งแมวมันสิน
ทางนี้ได้กินแล้วพี่น้องเลี้ยงแถวทากินแล้ว ผู้ละจานผู้ละจานแล้วพุ่นเออ
สั่งเลย
ห้ามท้องไว้แต่กินข้าวปุ้นห่อนพะนะ
เออ
กูว่ามันบ่ห่อนเด้พะนะ
มันจุ่ม
พอเที่ยงได้กินแล้วหมดแล้วพอเที่ยง
เอาอีกบ่พอเดี๋ยวกัน
ไปจักจานบ่
ถามก่อน
แม่นบ่
ถามอีกก่อน
แซ่บพี่น้อง บีบไม่ไหมแซ่บครับ
รับแล้วบีบมันไม่ห่อน
ได้หน่อย
ใส่อัน
ๆโอ้ยต้องเฮ็ดจานใหญ่ๆเด้อวัยรุ่น
โอ้ยเจ้าพระคุณลุงช่องเอ้ยกินเมียนมันเนาะโอ้ย
ใจเดียวใจเดียว
บ่แป้งมันเหนียวแล้ว
แป้งมันเหนียว
เอาเปลี่ยนกัน
จำลิดแล้วครับ
เอาให้มันสุดเด้อ
เหมือนว่า
ข่อยคือบ่เป็นดอกคือ
ฝืด เฮ็ดว่าหัวสั้นดี
เอาล่างเสียงแม่นจะหลายชั่วโมง
มันต่อล่างน้ำเด้เปลี่ยนนั่น
จะหลายชั่วโมงแล้วเนาะที่มันเดินทางมา
ๆเมียน อีหลีเหรอเบาเอ้ย
ปาดนี่ของลุงรุ่นล่ะกินซ้ำนั่นล่ะได้หน่อยครับพี่น้องแต่แล้ว
ก็สงสัยมันบ่ออกหมดเนาะ
มันเหนียวมันฝืด
มันบอกเอาไหมเอาไหมเอาไหม
พูดอะ
บีบยาวๆเด้อบัดนี้โอ้ยเป็นแต่ได้กินบ่เนาะพี่น้องเอ้ย
เป็นสิ ปูสังไม่หยอ
เปิดต้องล่างบ่แล้วไปย้องเพิ่นเด้อยืมเพิ่นมาเด้นั่น
จอยนี่เป็นเรื่องละเหมียว เหมียวเหมียวเกลียดแต่แล้วว่าติ เดี๋ยวน้ำใส่แน่เอาเบา
ต้องนองมิ้วกินนี่
มือพ่วงเลยบ่นี่
น้องเหนียวเด้นั่นเอา
มือพวกมีหลี
แต่ปากกูที่เอาสามถุงยังบ่พ่วงก็ดี
โอ้โหคือคักแต่พี่น้องบีบกระปุ่นกะล่าแล้วเอาจะได้กินบ่เฮาบัดนี้
มันเหนียวเนาะ
บ้านนั้นกาว่าสิบีบให้มันหมดมือเดียวนี่มันแม่นบ่ บ่ปุ๋ย
มา
นะ โอ้บีบข้าวปุ้นนี่ก็ม่วนเนาะ ว่านะบุญ
ม่วนละผู้
พี่น้อง
ผู้บอก
ผู้เบิ่ง
แต่ว่าผู้หนึงเลยยางตายเลยนี่
โอ้ยบีบข้าวปุ้นเปลี่ยนหน่อยๆก็ ยางใจออกคนว่า เสียงได้ว่าปุ๋ยใจเดียวเด้อยาวๆบึด
ใจเดียวว่าอะไรดอก
จะฝึกถาม
บึด เส้นนี้ก็จะแซ่บครับเส้นน้อยๆเหนียวๆนุ่ม
มันตีน้ำนิดหน่อย
อ๋อ นี่ก็ในกัดหัวเขียวคนแล้ว
ใส่อีกก็ได้
แม่น
อ๋อ
เออมันต้องตีน้ำอีกมันเหนียวเลย
รีบมับเลย
พอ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 แล้วก็
อุยอายตัวโตพี่น้อง
ๆข้าวปุ้นฮ้อน
พ่อใส่บ่ถูกทางมันนะเบา
ใส่หยังแน่ละบ้าปุ๋ย
จักว่ะนี่ตะเกียวอยู่นี่เป็นใส่ตะเกียวมันบ่
ใส่ปลาแดกพอ
เฮ็ดปลาแดกน้ำก็ได้บ้านเฮา
คุณเด้อกุ้งเอากุ้งน้ำผงมาใส่
ใส่กุ้งน้ำ ใส่กุ้ง
แซ่บคัก
ใส่กุ้งเลยกุ้งลงไป
กุ้งน้ำโขงลงไปอีก เข้ากันคัก
มาเด้อทีมงาน เบ้าแอ
ปลาแอดูน้ำโขงเนาะ
เอฟซีเบ้าแอดูน้ำโค้งมื้อนั้นมากินน้ำทีมงานสัตว์กันหน่อยทีมงานเบ้าปุ๋ย หัวเตือนหัวเตือนเหรอโอ้ยมึงเจ้าเห็นยังว่ามันบ่แม่นอยู่
เออ
เอาลุงดูนะขาดมาใส่เรื่องเจ้า
นี่แหละเนาะ
ห้วยขาดจังได๋วางกัน
ผสมกัน
นี่ก็แก่
อู้ฮ้อนครับเดี๋ยวนี้
ไปเอาข้าวปุ้นฮ้อน
ไปรุ่นจานเนี่ย จานนี้จังตรงลง
เสียง
มีอยู่
อันล่างมันเป็นข้าวปุ้นเย็น
เดียวกัน
ตื้น
นี่
ย่างไปเป็นข้าวปุ้นเย็นตัว
มาบ้านนี้พี่น้องเลย ลองมากันนะ
แซ่บครับ
เจ้าอย่าเป่าบังคับมัน
บ่ดีก่อนแสดงว่าไฟมา
ไฟบ่ลงสิ
ฮ้อนอีหลีเพิ่นบ่
ฮ้อนแล้ว บ่ปุ๋ยบ่ล่างเนาะ
หมู่เพิ่นไปใส่น้ำบ่แล้วย่านว่าเป็นข้าวปุ้นฮ้อนเนาะ นี่แล้วยังเป็นข้าวปุ้นฮ้อน
อืม
จังได
เจนนิ่มหอมเว้ยสุดยอดเลยพี่น้อง เป่าบีบเป่าบีบ
เป่าบีบเป่าบีบมันบ่ได้กิน ทางนี้เลี้ยงแถวแล้วพี่น้อง
เป้าเนี่ยล่ะ
กิน
ยากินแบบโบราณได้ยา
แต่แซ่บคัก ทางนี้พอเสี่ยงก็แบมวนพอกินข้าวก็ปรุง
จานสอง
ใส่พวกจานหนึ่งแล้ว
แบ่งให้ปุ๋ยบ้างค่ะ
บีบน้ำบ่ทันผู้บีบ <laughs> บีบน้ำบ่ทันกับปุ่นนั่นแซ่บหลาย
บีบบ่ถือข้างหมูหนึ่งเจ็บมือมือพ่งเหรอ
ยังไงบ้าปุ๋ย
อันนี้บ่เพิ่นว่าสองใจ
เพิ่นสิว่า
มันก็เลยมีสองอันเทียติ
จับเปลี่ยนบ่ติดทาง
จับเปลี่ยนบ่ติดทางแม่นอันนี้
แซ่บครับ
ไปหอเรียนเมื่อพี่น้องเลย
เป็นก่อน
จะบ่ใส่หยังก็แซ่บหรอก
ข้าวปุ้นเหนียวพอดีเนาะ
แม่นบีบ
เหนียวนุ่ม
สด
ครับ
เอาไหมบ่
ใส่กุ้งเข้ากันคักติ
โอ้ยมันคือโยน
เนาะพี่น้อง
เจ้าใส่ถาดรถ
หมูอิ่มก็อิ่มไปผู้บีบเขาก็ได้กิน เอาใส่ถาดเออ อิ่มก็อิ่มผู้อัน
หม้อหนึงล้างถ้วยไปแล้ว
ล้างถ้วยเรียบร้อยเมียให้จากแล้วก็
จักบาทไปรุ่นจัก
พอเสี่ยงกับเมียพอเสี่ยงกับเมียแล้ว
แม่วันนี้งามคักเด้
เป็นเส้นเลย
เอา
อนุญาต
ผู้ใดยังบ่ทันได้กินเอิ้นเพิ่นมากินเด้อนี่
มามาปะนี่
มันหลาย
แล้ว
ข้าวออกจากน้ำ
เอาเด้อผักมาเอาพี่เด้อบัดนี้
ผักก็มี
ซื้อมาหาโลว่าสิมาทูม พี่น้องกินว่ามันบีบยากยากพี่น้อง
ต้องมันคำก่อนกันแม่นอน
มันคำ
ขึ้นหมดละ
มันได้บีบแต่เป็น
ยังอยู่มื้ออื่นจังไปบีบอีก
มันกิน
กินในหมดถาดนั่นล่ะลุง สมบีบยาก
เดี๋ยวว่าพระเจ้าเป็ดปวดเป็ดไหนบอกพี่น้องเมื่อ
สมบีบยาก
เดี๋ยวผักมาผักไป
เอาผักก็ต้มมาให้หมอนึงหรอพี่ อยากเลยพี่น้อง
จานหน่อยเอา
เอาพูดน่ะผักอ่ะ
นี่จานเดี๋ยวใส่ให้
ปิดไฟไป
สอบมีบ่มีตู้สอบ
มี
ผิดสูตรทางมันเมืองเลยก็ขออภัยเด้อ
ขอมือหยิบก็แม่
แกบ่ถึกสูตรเพิ่นเตี้ย เอาหยิบรถ
นั่น
กินข้าวปุ้นฮ้อนต้องเอามือนี่ล่ะมันยังแซ่บ
แม่น
เอา
เอานั่นซอมอยู่หั่นไปรุ่น
ตำบักหุ่งก็เลยบ่ได้ตำ
บ่ได้
กุ้งกับบ่ถอด
เอาบ่เอากุ้งครับ
เอากุ้งกับ
กุ้งไปแล้ว
ติดจาติดจาติดจาทั้งสี่แบบนี้ติดจา
คักเป็นหยังเด้ ต้องสดทั้งจานหนึ่ง น้ำปลา
เอาน้ำปลาจังได๋เดี๋ยวนี้บ่คือว่าปรุงแล้ว
ปรุงแล้วล่ะเสียผู้มักนั่นอีกก็ใส่อีกปลาแดก
เทียม สีๆว่าติ
แม่น
ปลาแดกใส่เจียวมันกูเสียเสีย
จี
เอามานี่
ว่าหันหอมคักข่อยซีเบิ่งอันที่เจ้าตักขึ้น
ใส่ปลาแดกนำติ
ใส่ผู้มักปลาแดกก็ใส่ปลาแดกน้ำจักหน่อย ขาดปลาแดก
เอาถาดด้วยก่อนถาดมาเนี่ย
อืม
โอ้
ไปยังก่อน
เศร้า
เดี๋ยวข่อยย่อยกันจังหน่อย
มันยังเศร้าได้อัน
ธนาธนีว่าติ
เอา
โอ้
กินเบิ่งกันนะ
มันฮ้อนอยู่
มันก็กินร้อนๆสุดไปเลย สมบีบยากว่าบัดนี้ เป็นยังไง
คือมี ตู้ไว้หลีมันเหนียวนุ่มดีไหมแซ่บอยู่พี่น้อง
กินหน่อยๆสดๆบีบใหม่ๆสด
แม่นๆมาเด้อเบาเอีย ทีมงานสุภูทุกคน
ๆมื้อหนึงเลยไปนอนถ่าแล้ว
คนบีบที่ตั้งกันเป็นหัวขวนกัน
มื้อหนึงเลยไปนั่งนอนถ่าแล้ว เอา กิน กินไป
ชิมมาหาวิธีเฮ็ดให้มันย่อยมันกินดิ
อ้าวมันกินดูบ่ได้เพิ่นเลยเด้
ยังไปยังมา
เอากินไปเรื่อยๆจนว่า
เคยเห็นหัวไก่อกบ่
ใส่ละหัวไก่ออกมาเบิ่งกันน่ะ แบ่งกันติเฮาบัดนี้หัวไก่ออกเมีย
หัวกันน่ะ มาซิมเบิ่งหัวกัน
เฮ็ดไปเฮ็ดมาได้
เอามายาซิมเบิ่งกันน่ะ
ได้หัวไก่อกพี่น้องเอ้ยอย่าหัวขวนเด้อพี่น้องตั้งอันเชียงข้านก็ได้ อย่าหัวขวนเด้อ
กินน้ำจิ้มคือกันล่ะ
เออเป็นตาแซ่บคัก
ยังกล้องแข้งกล้องแข้ง
เฮ็ดคือเขาละซองถึง
อันเดียวกันนี่บ่
เฮ็ดน้ำหวานใส่ก็สิบ่แซ่บก็ยัง
โอ้ดองแดงจริง
นี่เจ้าขึ้นมาเบิ่ง
ดอกแดงไง
หัวไก่อกพี่น้อง
หัวไก่อกอยู่หัวไก่จีน
หัวไก่
บีบข้าวปุ้นบีบไปบีบมาได้เป็นหัวไก่อก
เอาไปฝากน้องวันจินหัวไก่ตี
มันจังตีไก่หมันติมันจังตีหมัน
เมื่อต้องจานเลยพี่น้อง
เอา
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 อิ่มหน่อยได้แล้วเฮา
ขอบคุณพี่ครับขอบคุณพี่น้องมันเฮาที่ก็ไลค์ก็แชร์โอ้ต้องขอบใจแม่น้องไฟเที่ยวขอบคุณมากทุกทีมงาน
แมนอยู่
เอา
ว่าสิว่าอยู่คือว่าสิเอามาหอดแหม
งาน300-400 กิโลเนาะ
เอาของแปลก
แต่ว่าก็บีบพิษบีบถืออยู่พี่น้องเอ้ยบ้านเฮาบ่เคยเนาะบ่เคยบีบเที่ยว
แต่ว่าก็แซ่บ
ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์บ่าวเอลูกหนุ่มโปงอิสานบ้านดงน้อยครับแรงนี้มื้อนี้ไปรุ่นความทีมงานครับสวัสดีครับ
สวัสดีจ้า
แล้วปุ๋ยไปเบิ่งน้องสมต้นอ่ะ
เอา ทอดต่อบัดนี้
เอาให้เอาบัดนี้ผู้ใด
ให้เอาแบ่งกัน แบ่งห่อเอาห่อเอาหัวไก่อกคนละห่อ
กุ้งน้ำโขงตะเบาเอียบ